ซาววันนี้นุกนางดีดจริงๆนะทุกคนไม่รู้บุ๋มรู้สึกเองหรือยังไงทุกคนดูเอานะทุกคนคิดว่า จากเมื่อวานนี้อะเพราะว่ามันไม่กี่วันเองเนาะมันดูความแตกต่างได้เห็นได้ชัดอะว่าเมื่อวานนี้กับวันนี้มัน สำหรับบุ๋มนะคะมันดูเหมือนคนละอารมณ์มันเป็นคนละแบบไม่ใช่ว่าเดี่ยวไม่ดีดหรืออะไรแต่มันเป็นคนละ feel อะ ไม่รู้มันเป็นคนละ feel นางดูมีความสุข ดีดยิ้มแย้มแจ่มใสหยอกเขา happy คือแบบ เฮ้ยมันคนละ feel จริงๆไม่ให้คิดได้ไงอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันดูมีความสุขอะ นางดีดแบบมีความสุขยิ้มแย้มตลอดหยอกเขาตลอด หยอกเก่งมาก น่ารัก ไม่รู้สิบุ๋ม ดูนะบุ๋มรู้สึกอย่างนั้นน่ะไม่รู้มีใครรู้สึกมันบุ๋มไหมจากที่ดูอะค่ะ คือแบบมันคนละ feel กันแล้วนางดูสีหน้ารอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันน่ะ เนาะ คิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยทุกคนดูสิ
เขาให้มาแล้วชอบดม เต้นไปเต้นมารู้สึกหน้ามืด ก็เลยต้องพกมา
Check one two three ท้องทะเลท้องฟ้า
ยัง
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไปฉันยังดูรูปถ่ายที่เราฉีกไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมาฉันยังกาปฏิทินทุกคืนวันเพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธ อดูอยากจะรู้ในความเป็นไป
เธอยังคิดถึงฉันทุกทีหรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยัง
คงเป็น
เหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมช่วยบอกให้รู้ที
ฉันกลัวใครทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป
ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมายฉันกลัวคำว่าเสียใจเธอรอฉันได้ ใช่ไหม ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอ ดูอยากจะรู้ในความเป็นไป
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที เธอยังจำเรื่องเราในเดิมๆอยู่หรือไม่เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที
ช่วงนี้ช่วง sound check ครับทุกคนครับ ขออนุญาต sound check ก่อนสักหน่อยเช็คระบบก่อนที่จะ ถึงวันเวลาคอนเสิร์ตจริงครับ
ช่วยกัน
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอ ดูอยากจะรู้ในความเป็นไปเธอยัง
คิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่
เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยัง
คงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่าเธอยัง
จำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่
เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยัง
คงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมช่วยบอก ให้รู้ที
ขอบคุณเสียงปรบมือให้กับพวกเราด้วยนะครับ มา